รายงานผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จและท้าทาย ปีงบประมาณ 2565 และแนวทางในการดำเนินงาน ปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนท่าสว่างวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ นายพัฒนพงษ์ มมประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าสว่างวิทยา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาโรงเรียนท่าสว่างวิทยา โดยใช้รูปแบบ Silk Model เพื่อส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน วิสัยทัศน์ ภายในปี 2567 ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญ ทักษะชีวิต รักสิ่งแวดล้อม มีความพอเพียง เป็นพลเมืองดีและพลโลก โรงเรียนท่าสว่างวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ที่มีบริบทและสภาพแวดล้อมที่มีความจำกัด มีความเป็นอัตลักษณ์ที่แตกต่างและหลากหลาย และมีพื้นที่ขนาดใหญ่ การบริหารจัดการเพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จึงต้องปรับเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมกับความเป็นตัวตนของชุมชน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา จึงจำเป็นที่จะต้องมีการวิจัยและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เหมาะสม จึงได้ริเริ่มพัฒนาระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนท่าสว่างวิทยา โดยใช้รูปแบบ Silk Model คุณลักษณะของคนไทยตามมาตรฐานการศึกษาชาติ ผู้เรียนรู้ ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม และพลเมืองที่เข้มแข็ง รูปแบบ Silk Model พัฒนาคุณลักษณะด้านผู้เรียน ให้มีทักษะการคิดเชิงระบบ ความสามารถจัดการและประเมินค่า ผลลัพธ์และผลสำเร็จของงาน คุณลักษณะด้านครูผู้สอน เป็นครูช่างถาม ครูผู้ประสาน และครูผู้สนับสนุน องค์ประกอบของ Silk Model S Social Collaboration การมีส่วนร่วมกับสังคม I Innovation Creativity การสร้างสรรค์นวัตกรรม L. Leadership Competency สมรรถนะความเป็นผู้นำ K. Knowledge Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งออกแบบและพัฒนาจากกระบวนการ ADDIE Model SILK กับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 การส่งเสริมและพัฒนา S. Social Collaboration การมีส่วนร่วมของสังคม ผู้เรียนมีการรับรู้การเปลี่ยนแปลงทางสังคม และเข้าใจรูปแบบปัญหาของสังคม ผู้เรียนมีทักษะในการแก้ปัญหา เข้าใจวิธีดำเนินการแก้ปัญหา และพัฒนาแก้ไขอย่างเป็นระบบ สามารถนำความรู้ไปใช้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมได้ I. Innovation Creativity การสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญ ทักษะเชิงสร้างสรรค์ และแรงจูงใจให้ผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติ ให้ผู้เรียนได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ออกแบบและสร้างสรรค์ชิ้นงานด้วยตนเอง โดยครูเป็นผู้สนับสนุน สร้างแรงจูงใจ และให้คำปรึกษาแนะนำ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะและความรู้ความสามารถได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทำให้ผู้เรียนสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมและแนวคิด เพื่อสร้างองค์ความรู้และพัฒนาทักษะชีวิตได้อย่างมีความสุข L. Leadership Competency สมรรถนะความเป็นผู้นำ ให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ เชื่อมั่น ยอมรับการเปลี่ยนแปลง กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และรับผิดชอบต่อหน้าที่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีโอกาสได้แสดงออกทางความคิด เปิดโอกาสให้ได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ สร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจ สร้างเสริมบุคลิกภาพที่ดีและมีความเหมาะสม เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกอย่างเต็มที่ K. Knowledge Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนและเรียนรู้จากผู้คน จากสื่อและเทคโนโลยี เรียนรู้จากสถานการณ์และปรากฏการณ์ โรงเรียนจัดกิจกรรมและสถานการณ์ ให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เหมาะสมและทันต่อเหตุการณ์ ส่งเสริมและจัดกิจกรรม เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในระดับห้องเรียน รายวิชา หรือในระดับโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการนำเสนอ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป
เรื่องสิ่งแวดล้อมจะให้ความรู้อย่างเดียวก็คงไม่ได้ เพราะรู้ก็แค่รู้ รู้แล้วไม่ทำก็ได้ ดังนั้นการสร้างจิตสำนึกตระหนักรู้ แล้วปฏิบัติได้ในบริบทของคนคนนั้นจึงสำคัญกว่า เพราะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราต้องคิดและลงมือปฏิบัติด้วยตนเองจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด
ผลการปฏิบัติงาน Silk Model เป็นนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง ที่มีความเป็นตัวตนของสถานศึกษาของโรงเรียนท่าสว่างวิทยา เนื่องจากวิเคราะห์จากสภาพปัญหาความต้องการ ความจำเป็นข้อมูลที่เป็นจริง นวัตกรรมรูปแบบ Silk Model จึงสามารถนำไปสู่การปฏิบัติในทุกกลุ่มงานของโรงเรียน และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนท่าสว่างวิทยา มีเป้าหมายที่จะพัฒนา Silk Model ให้เป็นรูปแบบการบริหารจัดการในโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ภายใต้การมีส่วนร่วมของคณะครูและบุคลากร ชุมชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ในปีงบประมาณต่อๆ ไป